สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างง่ายๆกันค่ะ เผื่อว่าหยุดยาวช่วงนี้นะคะ จะได้เอาไว้รับแขกกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเมนูเกี๊ยวทอดสอดไส้ครีมชีสทูน่าค่ะ ซึ่งเมนูนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมาก วัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยแผ่นแป้งเกี๊ยวค่ะ ทูน่าวันนี้เราใช้เป็นทูน่ากระป๋องในน้ำแร่นะคะ แล้วก็บีบเอาน้ำออกให้หมดเลย เพราะว่าเราจะใช้เฉพาะส่วนเนื้อค่ะ ครีมชีส ห้าสิบ กรัมค่ะ ออริกาโน่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็มายองเนสนะคะ สามสิบ กรัม ซึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีพวกเกลือ ซึ่งเราสามารถปรุงได้เองตามชอบนะคะ จะชอบรสเค็มมากเค็มน้อยก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการนำตัวครีมชีสเนี่ยมาบี้บี้หรือว่านำเขามาตีให้เขาคลายตัวนะคะ ถ้าใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นช้อนเนี่ยแหละค่ะ ทำง่ายๆบ้านๆนะคะ ก็ค่อยๆบี้บี้เขาคนเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเริ่มคลายตัว คือเขาจะมีความเหลวมากขึ้นนะคะ อันนี้คือเขายังหนึบเป็นก้อนเดียวกันแบบนี้นะคะครีมชีสเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ทำได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะคะ มีไม่ค่อยเยอะค่ะสำหรับเมนูของคาว แต่ว่าเขาก็สามารถเข้ากับของคาวได้ดีนะคะ เผื่อว่าใครจะนำไปกินคู่กับอะไรเนี่ย ก็ลองนำครีมชีสไปกินดู ไปทำดูก็เข้ากันได้อย่างดีเลยค่ะ พอเราบดจนครีมชีสของเราเริ่มมีความคลายตัวแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่มายองเนสลงไปค่ะใส่มายองเนสลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้ช้อนเนี่ยแหละค่ะ คนต่อให้ส่วนผสมของมายองเนสกับครีมชีสเนี่ย เขาเริ่มจะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเมื่อเราคนจนทั้งครีมชีสแล้วก็มายองเนสเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวเนื้อปลาทูน่าลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงออริกาโน่นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะเพิ่มความเผ็ดร้อนเนี่ยก็สามารถใส่พวกผงปาปริก้าหรือว่าพริกไทยลงไปด้วยก็ได้นะคะ จริงๆตัวไส้เนี่ยมันสามารถปรุงสิ่งอื่นนอกเหนือจากที่เราให้ไปได้นะคะ ใครอยากจะใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่ชีสอันนี้ใส่ได้หมดเลย แต่ว่าที่เราให้สูตรไปเนี่ยเป็นสูตรเบสิกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ใครชอบอะไรก็สามารถเติมเพิ่มเองได้ ใครจะเติมผักสามสีด้วยยังได้เลยนะคะ เมื่อเราคนจนทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสชาติค่ะ ถ้าถูกใจแล้วเราก็พอได้ค่ะ คือวันนี้เนี่ยเราปรุงเกลือเพิ่มไปนิดหน่อยเองเท่านั้นนะคะ เราก็จะพักในส่วนของไส้ไว้ก่อน ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำตัวแผ่นแป้งเกี๊ยวกันค่ะ เวลาทอดเกี๊ยวเนี่ยเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าน้ำมันที่ทอดเกี๊ยวเนี่ยจะมีความเป็นแป้งแล้วก็ดำได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเกิดจากตัวแป้งที่เกาะอยู่บนแผ่นเกี๊ยวเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนำเกี๊ยวมาทอดเนี่ยให้เราขูดใช้มีดหรือว่าใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถขูดได้ขูดเอาแป้งที่ติดอยู่บนแผ่นแป้งเกี๊ยวสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ เอาออกเลยค่ะเกี๊ยวของเราเนี่ยก็จะได้ไม่มีความขมนะคะ แล้วเวลาที่เรานำไปทอดเนี่ย น้ำมันก็จะไม่ดำนะคะ เนี่ยค่ะ ขูดออก ขูดให้ อ่า แป้งเนี่ยเขาหลุดออกได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ ถึงจะเสียเวลาไปบ้าง แต่ก็จะทำให้เกี๊ยวของเราเนี่ยไม่ขม ไม่เหม็น อร่อยแน่ๆค่ะ ก็พอเราขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเขาไปเก็บไว้ใน ภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ หรือว่าจะแรปจานก็ได้ เพราะว่าถ้าแผ่นแป้งเกี๊ยวโดนลมเนี่ยเขาจะมีความแข็งนะคะ แล้วก็ด้าน ขูดเอาแป้งออกให้หมดเลยนะคะ เสียเวลามากค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ารับรองว่าเกี๊ยวของเราเนี่ยจะกรอบหอมแล้วก็อร่อยนะคะ อันนี้เนี่ยคือเราทำทั้งหมด สิบสอง แผ่นนะคะ อันนี้คือแป้งที่ เหลือออกมา เอ่อ ที่ขูดออกมาจากตัวแผ่นแป้งเกี๊ยวเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยแหละสาเหตุที่ทำให้น้ำมันของเราเนี่ยดำ แล้วเวลาที่เราทอดเกี๊ยวเนี่ยเราจะต้องทิ้งน้ำมันนั้นตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำมันครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองเราก็จะต้องทิ้งเลย เพราะว่าน้ำมันอ่ะดำแน่ๆ เมื่อเราขูดแป้งเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบร่างกันค่ะ วางตัวไส้ลงไปนะคะ แล้วก็เราจะทาแผ่นแป้งด้วยน้ำเปล่าค่ะ ทาไปทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เพื่อให้แป้งเกี๊ยวเนี่ยเขาติดกันดี แล้วก็ไส้เนี่ยไม่หลุดออกมานะคะ ไส้เนี่ยเราจะใส่มากใส่น้อยก็ได้นะคะ เราจะใส่มากก็ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลว่าแป้งจะไหม้ก่อนที่ไส้จะสุกนะคะ เพราะว่าไส้ของเราวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มันสุกมาทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ อย่างทูน่ากระป๋องเนี่ยก็สุกมาอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเราใส่ไส้หนาไปจะไม่สุกนะคะ วันนี้เราก็เลยจัดไส้เข้าไปอย่างเต็มที่เลยค่ะ อัดอย่างแน่นเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ประกบเขาเข้าด้วยกันแบบนี้ก็จะได้เกี๊ยวที่พร้อมจะนำไปทอดแล้วนะคะ ไส้ที่เราให้ไปนะคะ ถ้าหากว่าใส่เป็น เอ่อ หนึ่งตัวเนี่ยทำให้ไส้ไม่หนามากเนี่ยก็จะได้แป้งก็จะได้ตัวเกี๊ยวทอดเนี่ยประมาณ สิบห้า ตัวนะคะ แต่ว่าถ้าทำใหญ่ๆอย่างเราหน่อยเนี่ยก็จะได้ประมาณที่ สิบถึงสิบสอง ตัวประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแป้งเกี๊ยวที่เราประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเขาไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางเลยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปให้เยอะหน่อยค่ะ รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนจัดเลยนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนจัดๆแล้วเนี่ยเราก็ใส่เกี๊ยวของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดจนกว่าแป้งเกี๊ยวของเราเนี่ยจะสุกกรอบดีแล้วก็สีสวยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องไส้ด้านในเลยนะ เพราะว่าทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วค่ะ ก็ทอดเอาแค่เอาสีของแป้งเกี๊ยวก็พอค่ะ การทอดเกี๊ยวเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานำเกี๊ยวขึ้นจากกระทะเนี่ยอย่ารอให้สีเข้มจัดเกินไป เพราะว่าความร้อนที่ยังอยู่ในตัวเกี๊ยวเนี่ยจะทำให้แผ่นแป้งเกี๊ยวของเราเนี่ยสีเข้มขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอาขึ้นตอนที่สีพอดีแล้ว พอเรานำมาวางสักพักหนึ่งก็จะมีกลิ่นไหม้ค่ะ แป้งเขายังจะคงทำหน้าที่ในการคายความร้อนออกมานะคะ แป้งก็เลยจะมีความเหม็นไหม้แล้วสีก็จะเข้มมากไปแล้วก็จะมีรสขมได้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มเหลืองทองอ่อนๆแล้วก็ตักขึ้นได้เลย เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะสีเข้มพอดีเองนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเกี๊ยวทอดสอดไส้ครีมชีสทูน่าของเราในวันนี้นะคะทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาในการทำไม่นานค่ะ ถ้าไม่นับรวมตอนที่เรายืนขูดตัวแป้งที่ออกจากเกี๊ยวนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ไม่ต้องใช้อะไรยุ่งยากเลย มีกระทะกับตะหลิวแค่นี้ก็ทำได้แล้วค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครว่างๆก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่สวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ